สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกับครูชมพู่อีกแล้วนะคะสำหรับการเรียนคณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความเท่ากันทุกประการ ซึ่งในครั้งที่แล้วนะคะ ครูชมพู่ได้พูดเกี่ยวกับความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ที่มีความเท่า เอ่อ มีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาดูความสัมพันธ์อีกหนึ่งแบบนะคะ ของรูปสามเหลี่ยมที่จะเท่ากันทุกประการ นั่นก็คือ ความสัมพันธ์แบบมุมด้านมุมนั่นเองค่ะ สำหรับความเท่ากันทุกประการแบบมุมด้านมุมนะคะ ก็จะขอให้นักเรียนดูรูปนี้นะคะ นี่ค่ะ สามเหลี่ยมสีฟ้ากับสามเหลี่ยมสีเหลืองนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเวลาเราสร้างนะคะ เมื่อกี้เริ่มจากสร้างด้านที่มีหนึ่งขีดสีชมพูก่อนนะคะ จากนั้นเขาก็เริ่มจากการสร้างมุม ซึ่งตอนแรกจะเป็นเส้นประก่อนนะคะ ถ้าเกิดเราเรียนเรื่องการสร้างในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งมา อาจจะพอมองเห็นรูปแบบการสร้างมุม หรือว่าการสร้างสามเหลี่ยมเมื่อกี้นะคะ ที่เราจะสร้างให้สามเหลี่ยมสองรูปมีความเท่ากัน ก็คือเมื่อเราสร้างด้านความยาวด้านเท่ากันแล้ว เรากำหนดมุมสองมุมให้มีขนาดเท่ากันโดยที่ด้านนะคะ จะอยู่ตรงกลางระหว่างมุมสองมุมนั้น ถ้าเกิดเราทำได้แบบนี้ เราจะได้รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีความเท่ากันทุกประการเลยค่ะ เพราะว่ากำหนดด้วยความ เอ่อ ขนาดของมุมทั้งสองตรงเนี้ย ก็จะเป็นตัวบังคับให้เส้นที่เราลากมาเขามาชนกันที่จุดจุดหนึ่งนะคะ เนี่ย จุดจุดนั้นก็คือจุดนี้ เนี่ยค่ะ พอมาอีกรูปหนึ่ง ถ้าหนูวัดขนาดของมุมหนึ่งขีดให้เท่ากัน วัดขนาดของมุมสองขีดให้เท่ากัน เมื่อลากเส้นแล้วตามรอยเส้นประนะคะ ก็เส้นตรงสองเส้นก็จะตัดกันที่จุดนี้ค่ะ ทำให้มันบังคับมุม มุมนี้นะคะ ให้มีขนาดเท่ากันไปด้วย และความยาวของเส้นตรงที่เหลือที่ประกอบกันเป็นมุมสีส้มอะค่ะ ก็จะยาวเท่ากันเป็นคู่ๆด้วยเช่นกันนะคะ ดูรูปต่อไปค่ะ รูปนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เหมือนหันหน้าชนกันเนาะ สามเหลี่ยมสีเขียวกับสามเหลี่ยมสีชมพู วิธีการสร้างเมื่อกี้เขาเริ่มจากเส้นข้างล่างสุดนะคะ สองเส้นเนี้ยมีขนาดเท่ากัน แล้วก็มุมตรงเนี้ยค่ะ ให้มีขนาดเท่ากัน จากนั้นมุมที่ได้มุมสีเขียวใกล้ๆกับมุมสีชมพูก็ให้มีขนาดเท่ากันเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่มีความสัมพันธ์กันแบบมุม ด้านแล้วก็มุม อย่าลืมนะคะเด็กๆว่าด้านจะต้องอยู่ตรงกลางระหว่างมุมสองมุมค่ะ หลักการนะคะ ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมีความสัมพันธ์กันแบบมุมด้านมุม หรือเราจะใช้ตัวย่อนะคะว่ามจุดดจุดมจุด กล่าวคือมีมุมที่มีขนาดเท่ากันสองคู่ และด้านที่เป็นแขนร่วมยาวเท่ากัน แล้วรูปสองรูปนั้นจะเท่ากันทุกประการค่ะ ตัวอย่างจากรูปกำหนดให้เส้นส่วนของเส้นตรงนะคะ เอ็ม เอ็กซ์ ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง ซี เอ็กซ์ ค่ะ เอ็ม เอ็กซ์ ตั้งฉากกับ ซี เอ็กซ์ และส่วนของเส้นตรง ซี เอ็น นี่นะคะ ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น สัญลักษณ์ตัวนี้อ่านว่าตั้งฉากนะคะ มีนักเรียนบางคนถามมาว่า สัญลักษณ์ตัวนี้อ่านว่าอะไรคะแม่ ตัวนี้อ่านว่าตั้งฉากกันนะคะ จากนั้นค่ะ และเขาให้ เอ เอ เอ็กซ์ เท่ากับ เอ เอ็น ตรงนี้ค่ะ เอ เอ็กซ์ เท่ากับ เอ เอ็น จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ็ม เอ เอ็กซ์ กับสามเหลี่ยม ซี เอ เอ็น เท่ากันทุกประการหรือไม่ อันนี้ครูใส่ เอ เอ็กซ์ เท่ากับ เอ เอ็น เป็นสัญลักษณ์หนึ่งขีดให้แล้วนะคะ วิธีการทำ ตอนนี้เราอยากพิสูจน์แบบมุมด้านมุมแน่นอนประโยคแรกเลยค่ะ เราจะต้องหามุมที่เป็นมุมคู่ที่สมในกันระหว่างรูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ เอ็กซ์ กับสามเหลี่ยม ซี เอ เอ็น นั่นก็คือมุม เอ เอ็กซ์ เอ็ม ค่ะ เอ เอ็กซ์ เอ็ม ก็คือมุมที่เป็นมุมฉากนะคะ เท่ากับมุม เอ เอ็น ซี ค่ะ เหตุผลเพราะว่า ในเมื่อเส้นตรงตั้งฉากกันมุมนี้ต้องมีขนาด เก้าสิบ องศาค่ะ จากนั้นข้อสองเราจะมาหาด้านคู่ที่สมในกัน ซึ่งแน่นอนเราได้ใส่สัญลักษณ์ไว้ให้แล้วก็คือ เอ เอ็กซ์ เท่ากับ เอ เอ็น เพราะโจทย์กำหนดให้ค่ะ และประโยคที่สามที่เราจะต้องเขียนก็คือ มุมที่จะต้องสมในกัน เราก็สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ด้วยความที่เส้นตรง เอ็กซ์ ซี ตัดกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น เวลาเส้นตรงสองเส้นตัดกัน มุมตรงข้ามย่อมเท่ากัน เราก็เลยได้ว่ามุม เอ็ม เอ เอ็กซ์ เท่ากับ ซี เอ เอ็น นั่นเองค่ะ เพราะเป็นมุมตรงข้าม จากนั้นนักเรียนก็สามารถสรุปได้เลยค่ะว่าดังนั้น สามเหลี่ยม เอ็ม เอ เอ็กซ์ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ซี เอ เอ็น แบบมุมด้านมุมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม จากนั้นเรามาดูกันที่ข้อที่สองกันดีกว่าค่ะ ข้อที่สองนะคะ จากรูปกำหนดให้ นี่ค่ะ รูปมีให้เราเนาะ มุม พี โอ เค ค่ะ มุม พี โอ เค มุมนี้นะคะ เดี๋ยวแรงเงาให้ดู นี่มุมนี้ค่ะ พี โอ เค ค่ะ เท่ากับมุม อาร์ เค โอ ค่ะ มุม อาร์ เค โอ นี่ค่ะ ก็คือ จะเป็น เดี๋ยวขออนุญาตเอาสีเดียวกันดีกว่าเนาะ ก็คือจะเป็นมุมหนึ่งขีดสีเขียวนั่นเองนะคะ ต่อไปมุม โอ เค พี ค่ะ นี่ค่ะ มุม โอ เค พี นี่นะคะ จะเท่ากับมุม เค โอ อาร์ ค่ะ มุมนี้กับมุมนี้นะคะ เท่ากัน จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม โอ พี เค เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เค โอ อาร์ เค อาร์ โอ หรือไม่นะคะ อันนี้ให้พิสูจน์แบบมุมด้านมุม แน่นอนค่ะ ประโยคแรกที่เราอยากจะได้นั่นก็คือ มุมคู่ที่สมในกัน เราก็จะได้ว่าเขากำหนดให้มาแล้วค่ะ ตอนนี้มีมุมสองมุมเลยที่ให้มานะคะ พี โอ เค เท่ากับ อาร์ เค โอ โจทย์กำหนดให้มา และอันที่สองนักเรียนจะต้องหาด้านค่ะ ด้านที่เราต้องการนั้นจะต้องอยู่ระหว่างมุมสองมุม มีอยู่แค่ด้านเดียวเท่านั้นเลยค่ะนักเรียน นั่นก็คือด้านไหนไหนลองดูซิ นี่ค่ะ เห็นไหม ด้าน โอ เค นั่นเองค่ะ ด้าน โอ เค เราก็จะได้ว่าด้าน โอ เค เท่ากับด้าน เค โอ เพราะว่าอันนี้เป็นด้านที่รูปสามเหลี่ยมสองรูปเขาใช้ด้วยกัน เราจะเรียกว่าด้านร่วมนั่นเองนะคะ ต่อไปประโยคที่สาม มุม โอ เค พี เท่ากับมุม เค โอ อาร์ เพราะว่าโจทย์กำหนดมาให้ค่ะ เมื่อเราเขียนครบทั้งสามประโยคแล้ว เป็นมุม ด้าน และก็มุม ก็สามารถสรุปได้เลยค่ะว่า ดังนั้น สามเหลี่ยม โอ พี เค เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เค อาร์ โอ แบบมุมด้านมุมนั่นเองค่ะ ก็หวังว่านักเรียนน่าจะ เอ่อ ใช้ความเคยชินในการดูรูปการสังเกตรูปนะคะ ที่ได้จากการหาความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมแบบด้านมุมด้านมาช่วยในการหาความสัมพันธ์แบบมุมด้านมุมนะคะ แล้วก็ในช่วยในเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแบบ เอ่อ ฝึกหัดกันเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์แบบมุมด้านมุม โอเคค่ะ เรากลับมาที่เอกสารประกอบการเรียนของครูชมพู่นะคะ เราตอนนี้เราอยู่ที่หน้า สิบสาม นั่นเองนะคะ เด็กๆ หน้า สิบสาม นะคะ จะเป็นหัวข้อที่ สามจุดสอง รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบมุมด้านมุมนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกคือจะมีเนื้อหาให้นักเรียนได้ทบทวนนะคะ แล้วก็เป็นในแนวของเอ่อลักษณะของการเขียน เขียนพิสูจน์ให้ดูด้วยนะคะ ก็นี่เวลาเราเขียนพิสูจน์ก็ต้องเอามุมก่อนเนาะ ประโยคที่สองเป็นด้านและประโยคที่สามเป็นมุมนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่เหตุผลให้คุณครูด้วย ทีนี้ในวันนี้จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง ค่ะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง ก็จะเป็นในลักษณะของการให้นักเรียนลองเขียนพิสูจน์นะคะ ความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมแบบมุมด้านมุมนั่นเอง เอ่อ มีทั้งหมดแค่สองข้อนะคะ ก็จะอยู่ที่หน้า สิบห้า นั่นเอง หวังว่านักเรียนเนี่ยจะ ทำได้อย่างถูกต้องนะคะ ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณนักเรียนมากๆที่ตั้งใจเรียนและตั้งใจฟังเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ